พ่อพลายประตูผาพ่อพลายศรีณรงค์ ช้างไทยที่ถูกส่งไปอยู่ในศรีลังกา ทุกวันเขาต้องทำกิจกรรมซ้ำๆ ไม่ว่าจะกินอยู่นอนหรือถูกใช้งานในพิธีกรรมต่างๆ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน สภาพแวดล้อมสกปรก ไม่มีการดูแลที่ดี ร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น จากการถูกบังคับใช้งานอย่างหนัก ไม่ใช่แค่ช้างไทย แต่ช้างในศรีลังกาก็ต้องทุกข์ทนทรมานเหมือนกัน พวกเขาอดทนมานานเกินไปแล้ว ถึงเวลาที่เราทุกคนต้องช่วยกันครับ ถ้าคนไทยทุกคนได้เห็นคลิปนี้ ขอให้แชร์กันออกไปให้มันดังไปทั่วประเทศไทยทั่วศรีลังกาและทั่วโลก และอย่าลืมลงชื่อให้มันครบ1 ล้านรายชื่อหรือมากกว่านั้น เพื่อทวงคืนชีวิตที่ดีกว่าให้ช้างไทยของเรา และช้างทุกเชือกที่อยู่ในศรีลังกาได้รับอิสรภาพครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมส่งเสียงให้พวกเขาครับ
ต้องบอกว่าเราทราบข่าวเนี้ย ก็ตอนพลายศักดิ์สุรินทร์กลับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเราถึงได้รู้ว่าอ๋อประเทศเราเนี่ยได้มีการส่งช้างไปและยัง อยู่ที่ศรีลังกาอีก2เชือก ทำไมทำให้เราคนไทยต้องติดตามช้างที่ศรีลังกาเพราะสภาพของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ที่เราเห็นเนี่ย สภาพเนี่ยเราคนไทยเรารับไม่ได้เลย
ครับผม
นะคะเรารับไม่ได้แต่ถามว่าช้างไทยในศรีลังกาอีก2เชือกเนี่ย เราเป็นคนไทยทั้งประเทศนะคะ เรามีสิทธิ์ดูแลเขาค่ะ แล้วเขาไม่ใช่สิ่งของ เขาเป็นช้างที่มีชีวิตจิตใจ เราไม่ได้คิดแทนช้างนะคะเพราะขนาดหอกแทงเข้าไปหรือตีเขายังร้องเสียงดังออกมาเลยนั่นแสดงว่าเขาเจ็บค่ะ เขาถึงได้ร้องออกมา เขามีชีวิตจิตใจ เราทวงได้ ตามหน้าที่ของประชาชน พลเมืองที่มีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์เมื่อเราเห็นการปฏิบัติโดยไม่ชอบธรรม ต่อช้างของเรา
ครับ
โดยได้รับการสนับสนุนผลักดันจากคุณหนึ่งกัญญา และคุณณวัฒน์และทุกท่านถ้าเอ่ยผิดพลาดอะไรขออภัยนะคะ เราทุกคนน่ะ รักช้างเราถึงได้มาช่วยกันทวงคืน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ประชาชนคนไทยทุกท่านที่ได้ร่วมกันช่วยรณรงค์เพื่อจะนำพลายประตูผาและพลายศรีณรงค์กลับสู่ประเทศไทย ขณะนี้รัฐบาลยังไม่มีสิ่งใดคืบหน้าฉะนั้นเรารวมกัน เป็นเสียงหนึ่งเดียวคือการร่วมกันลงชื่อให้ครบจำนวน1 ล้านรายชื่อนะคะขณะนี้ก็ได้เกือบ 400,000 แล้วเพราะฉะนั้นดิฉันมาเรียนเพื่อให้ทุกท่านได้ระมัดระวังและลงชื่อกับลิงก์ที่เป็นทวงคืนช้างไทยในเพจของ Facebook เท่านั้นนะคะ หากท่านใดที่ไม่สามารถจะลงชื่อได้เองกรุณาส่งชื่อมายัง inbox ของแอดมินของทวงคืนช้างไทยเราจะดำเนินการให้โดยทั้งหมดนะคะ ส่วนที่2ประการที่2ก็คือการเรียกร้องให้ข้อมูล ของการช่วยเหลือพลายประตูผาโดยผ่านสถานทูตไทยในโคลัมโบเรายังคงดำเนินการได้นะคะ กรุณาทำด้วยคำพูดที่สุภาพและส่งไปเพื่อขอร้องให้ทางสถานทูตได้ติดต่อกับทางวัดนะคะเพื่อที่จะได้นำภาพและความเป็นอยู่ของพลายประตูผาหลังจากเกิดเหตุนะคะส่งให้กับทางสถานทูตและสถานทูตขอให้ แถลงการเพื่อให้ประชาชนคนไทยมีความสบายใจว่าพลายประตูผายังอยู่ในความปลอดภัย ดิฉันขอวิงวอนให้ทุกท่านผู้ที่มีความสามารถ จะเข้าไปทำคลิปนะคะหรือทำข้อความในหน้าเพจของเราก็ได้เพื่อที่จะ ร่วมกันเป็นเสียงที่จะช่วยให้กับ พลายประตูผาและพลายศรีณรงค์กลับสู่ประเทศไทยโดยเร็วขณะนี้พลายศรีณรงค์ถูกนำมาใช้ในงานและกำลังจะมีงานที่เขาจะต้องรับบทเป็นผู้ที่แบก พระเกี้ยวแก้วนะคะในวันที่ 7 8 9 10 ที่เมืองกะเลนียา ขอให้ประชาชนเร่ง ทำเรื่องนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นการร้องเรียนหรือว่าการขอร้องให้กับรัฐบาลให้ดำเนินการต่อโดยเร็วเพราะการใช้งานนี้มันหนักมากสำหรับ พลายทั้งสองนะคะแล้วก็เราอยากให้รัฐบาลดำเนินเรื่องเพื่อขอหยุดการใช้งาน ซึ่งทางประชาชนคนไทยทุกคนจะต้องร่วมกันนะคะดิฉันเพียงคนเดียวก็คงจะไม่มีเสียงพอขอให้ทุกคนทำคลิปออกมาไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือในแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะเพื่อที่จะทำให้กระแสนี้ แรงขึ้นแรงขึ้นจน ทั่วโลกเห็นรัฐบาลเห็นและการทำงานของดิฉันก็จะดำเนินไปโดย ยื่นให้กับหน่วยงานของ โลกนะคะสวัสดิภาพ หน่วยงานสวัสดิภาพของโลกนี้เราใช้รายชื่อ1 ล้านรายชื่อเพราะฉะนั้นมันมีสองทางที่ประชาชนคนไทยจะร่วมกัน ช่วยช้างทั้งสองได้ ให้เร็วที่สุดก็คือการลงชื่อและการทำคลิปออกมาเพื่อจะเรียกร้องหาความยุติธรรมและทวงถามอิสรภาพให้กับช้างไทยพระราชทานทั้งสองเชือก ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เราทำงาน ให้รวดเร็วและประสบความสำเร็จเพื่อจะช่วยช้างทั้งสองให้เร็วที่สุดนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะ